สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม จะมาแนะนำนะครับกับเกษตรกรที่ เลี้ยงวัวฝูงนะครับ หรือว่า ตอนนี้นะครับสถานการณ์โรคลัมปีสกินนะครับ ก็ มาแรงครับ มันก็ถึงจุดที่ผมเลี้ยงเหมือนกันนะครับ โรคลัมปีสกินเนาะ โรควัวนะครับ คนก็เป็นโควิดนะครับ ช่วงนี้ วัวหมูก็ตายนะครับวัวก็เป็นลัมปีสกินอีกนะครับ โอ้โหหนักเลยครับ ปีนี้ ก็ทุกท่านอาจจะหนักใจนะครับว่า วัวฝูงนะครับโรคลัมปีสกินนะครับเป็นโรคที่ติดต่อง่ายนะครับ ต้องรักษาตามอาการ วัคซีนก็ ไม่ทั่วถึงนะครับ ช่วงนี้ เราเลี้ยงวัวฝูงแบบนี้แล้ว มันจะติดทั้งฝูงไหม นะครับ จากที่ผมเลี้ยงมานะครับ ของผมมันเป็นบรามันผสมไทยนะครับภูมิมันค่อนข้างดี กว่าวัวที่เราไป ขุนนะครับ วัวฝูงเอ๊ะมันติดแล้วมันจะติดไปทั้งฝูงไหม เราจะป้องกันยังไง เราต้องแยกไหมของผมไม่ได้แยกนะ ผมไม่รู้ผมจะแยกยังไงนะครับวัวหลักร้อยนะครับพอมันติดตัวหนึ่งแล้ว เราต้องแยกออกจากฝูง คอกที่เอาไปใส่เนี่ยมันก็ไม่มีครับ พอดีผมมียา อยู่3ตัวนะครับ จะมา แชร์แล้วก็ช่วยเหลือนะครับ เพื่อนเกษตรกรที่ เลี้ยงวัวฝูงเหมือนผมนะครับ คือผมใช้แล้วมันโอเคนะมันใช้แล้วมันหายนะครับวัวมันหายเลย3ตัวพอดีไปปรึกษา หมอกรมปศุสัตว์มานะครับ แกก็แนะนำยามา3ตัวนะครับ ซึ่งกรมปศุสัตว์เนี่ยเขามีร้านยาด้วยนะครับ เขาก็แนะนำให้ไปซื้อนะ เป็นยา3ตัวนะครับฆ่าเชื้อ แล้วก็แก้อักเสบ แล้วก็เกี่ยวกับฆ่าเชื้อหลอดลมพวกนี้ครับ มันเป็นโรคที่ ต้องรักษาตามอาการ ของวัวนะครับวัวที่เป็นเนี่ยจะไข้ซ้อนทุกตัวนะครับ ถ้าเราดูแลไม่ดีหรือว่า พลาดไปนะถ้ามัน เชื้อมันติดไปที่ปอดนะครับ ตายได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเราไม่ป้องกันนะครับต้องดูอาการมันด้วยครับ แล้วผมจะให้ดูวัวที่เป็นลัมปีสกินนะครับแล้วมันก็หายไปแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมจะแนะนำด้วยนะครับยาตัวนี้ ให้เพื่อนๆไปลองไปหาดูแล้วก็ลองมาใช้ดูนะครับ ซึ่งผมใช้แล้วมันโอเคนะครับ การฉีดเนี่ยต้องฉีด ในช่วงที่เราต้องสังเกตนะครับว่าปุ่มมันขึ้นหรือยังนะครับเพราะปุ่มมันเริ่มขึ้นนะครับกำลังจะแบบนูนๆผิวหนังนะครับ เป็นนูนๆเนี่ยเราต้องรีบฉีดเลยครับ พอฉีดไปถ้าเราฉีดอยู่นะครับมันจะยุบหายไปเลยนะครับ แต่บางตัวตอนนั้นผมก็จะเอาไม่ทันเหมือนกันนะครับพอมันมา บางตัวที่เป็นแล้วผมก็ไปฉีดมันก็หายนะครับ แล้วก็ใช้ยาบำรุงอะไรไป รอยแผลปุ่มมันที่ว่าหนังนะครับที่มันหลุดเป็นวงกลมมันก็ เริ่มเล็กลงเล็กลงนะครับแล้วผมจะให้ดู วัวนะครับแล้วผมพาไป ตรงจุดกินหญ้าก่อนนะ แล้วผมจะพาไปดู วัวที่เป็นลัมปีสกินแล้วมันหายนะครับ ผมฝูงนี้เดี๋ยวไปดูมันมีทุกระดับนะครับลูกวัว วัวรุ่น แม่วัวนะครับเป็นหมดนะครับแต่ว่าเจอยาที่ผมใช้เนี่ย3ตัวนะครับฉีด มันหายนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ผมหาก่อนเพราะว่า ช่วงแรกอะครับมันจะเป็นรอยแผลเป็นเยอะนะครับ แต่ทีเนี้ย เวลาเป็นแผลเป็นแล้วนะครับถ้าหายแล้วก็ใช้ เป็นยา เกี่ยวกับยาบำรุงนะครับ ยาบำรุงยา อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะให้ เขาเร่ง ผัดขนนะครับเพื่อให้แผลนั้นมันหายนะครับเพราะว่าวัวที่เป็นแล้วเนี่ย มันผิวมันจะไม่สวยนะครับแต่ของผมฉีดไปฉีดมารู้สึกว่าแผลมันเล็กลงเรื่อยๆนะครับ เราไปดูลูกวัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นนะครับแต่ว่าหายแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ วัว รุ่นตัวนี้นะครับเห็นไหมครับที่เป็นจุด ดำๆเต็มตัวนะครับตัวนี้เป็นสะเก็ดแผลเก่านะครับที่ วัวหายไปนะ สังเกตนะครับที่ผิวนะครับ ผิวดำๆนะครับ แผลจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับที่แรก แผลใหญ่มากครับตัวนี้ แผลเล็กลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็เหลือแต่ จุดสะเก็ดดำๆนะครับที่รอหลุด แล้ว ขนใหม่ก็จะ ขึ้นมานะครับแต่เราช่วงนี้ก็บำรุงไปนะครับ ตัวนี้เป็นหนักนะครับ หาย ไข้ซ้อน ไม่กินหญ้าหลายวันนะครับ2 วันนะครับ อีกตัวยาหนึ่งที่เราต้องฉีดเลยก็คือ ยาแก้ไข้นะครับ เพราะว่าวัวถ้าไข้แล้วมันจะ ไม่กินอาหารนะครับ ต้องคอยสังเกตนะครับว่ามันวัวเรา กินหญ้าไหมอะไรไหมนะครับ ถ้าหนักๆไปนะครับถ้าเราไม่ทำการฉีดนะ วัวตายนะครับ อย่างเช่นลูกวัวสีแดงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนักนะครับ คิดว่าไม่รอดเหมือนกันครับแต่ก็ เจอยาไปก็ สังเกตนะครับจะมี ร่องรอยอยู่นะครับ ร่องรอย ขาวๆนะครับดำๆจุดๆตุ่มขึ้นเต็มตัวเลยนะครับ ตุ่มขึ้นเต็มตัว ตัวนี้ก็ หาย เกือบหมดแล้วครับ ก็ยังมีบางตัวที่เป็นตุ่มเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ยาที่ผมใช้ฉีดนะครับ ไม่รู้ทุกท่านใช้ตัวไหนอยู่นะครับ ขวดด้านซ้ายเนี่ยเป็นยาน้ำขาวนะครับ ยาน้ำขาวนี่ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ผมนี่ครับที่ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็น ไฮโปเพน400 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับ ที่ผมใช้ฉีดนะครับ เป็นแบตเตอร์นะครับ คีโตเฟนเทค100ตัวนี้นะครับ ใช้ฉีดคู่กัน2ตัวนี้นะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นยา เกี่ยวกับ ฆ่าเชื้อนะครับหลอดลมตรงนี้แต่ผมไม่ได้เอามาครับ วันนี้ผมเอามาแค่2ตัวนี้นะครับฉีดตัวขวามือเป็นหลัก นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวสีขาวนี่ครับสามารถฉีดพร้อมกันได้นะครับ2ตัวนี้ฉีดหัวท้องก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ทุกท่านที่ว่ากำลัง หายานะครับ ไปรักษาวัวว่า ลัมปีสกินเราจะรักษา ยังไงนะเพราะว่ามันเป็นโรคที่รักษาตามอาการนะครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ที่เราเนี่ยครับ ไปหา ยานะครับ มารักษาตามอาการมันตรงไหมประมาณนี้นะครับ แต่2ตัวเนี้ย ฉีดคู่กันนะครับ ผม การันตีได้เลยนะครับ ว่าวัวหายแน่นอนนะครับ ถ้าให้ดีเลยนะครับ ต้องฉีด ระหว่างที่เราต้องสังเกตเรื่อยๆนะครับ มันถ้าเริ่มขึ้นครับต้องรีบฉีดดักไว้เลย ถ้าอยู่นะครับ ปุ่มมันจะยุบเลยนะครับ ยุบลงเลยนะครับ ส่วนตัวที่เป็นแล้วนะครับ เป็นตุ่มเป็น แตกเป็นหนองอะไรพวกนี้2ตัวนี้นะครับ ฉีดคู่กันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นฆ่าเชื้อนะครับ กับตัวแก้อักเสบ2ตัวนี้ นะครับ ของผมนี่ฉีดยากมากนะครับเพราะเป็นวัวฝูงครับ ไม่ได้ตีซองอะไร ต้องเดินฉีดหาจังหวะฉีดเอานะครับ ผมฉีดส่วนมากจะฉีดได้เป็นฉีดกล้ามเนื้อขาหลังนะครับ เพราะว่า ให้ดีเลยต้องฉีดกล้ามเนื้อคอนะครับ แต่ว่ามันยากนะครับ วัวเป็นร้อยนะครับ ผม ซื้อยาชุด2ขวดนี้นะครับ ผมหมดไปหลายพันแล้วนะครับ2ตัวนี้นะครับ ผมใช้ประมาณ3ชุดแล้วนะครับ 3 ถึง 4ชุดแล้ว นะครับ ที่ฉีดวัว ไปนะครับ มันก็หายนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับแก่เพื่อน สมาชิกที่เลี้ยงวัวนะครับ แล้วเลี้ยงวัวฝูงด้วยนะครับ พอเป็นแล้วก็ไม่แยกไม่ได้ครับ เป็นแล้วก็ มันต้องเป็นไปเรื่อยนะครับ ติดกันง่ายนะครับ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นแล้วเราต้องแยก ออกจากฝูงนะครับ ผมแยกไม่ไหวนะครับ มันเยอะนะครับวัว ก็ ทุกท่านอาจจะตกใจหวั่นใจว่าเอ๊ะมีวัวฝูง แบบนี้เป็นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็น่าหนักใจเหมือนกันครับ แต่ นี่นะครับ ผมก็อาจจะเป็น อีกแนวทางหนึ่งครับ เพื่อ แก้ปัญหานะครับ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ แก่ท่านที่เลี้ยงวัวฝูง เหมือนกันนะครับ ว่ามันติดแล้วมันจะติดทั้งฝูงไหมมันไม่ทั้งฝูงนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ภูมิวัวเลยนะครับ ตัวไหนภูมิดีมันก็ไม่ติดนะครับ แต่ถ้าตัวไหนติดแล้วเราก็ต้องช่วยฉีดยานะครับ ของผมเป็น2ตัวนี้นะครับ อย่างไรทุกท่านก็ ลองไป หามาฉีดวัวกันดูนะครับ แต่สำหรับผมคิดว่ามันโอเคแล้วมันหายนะครับวัว มัน เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แต่ทุกท่านอาจจะมียาแล้วล่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใช้ยามันอาจจะเป็นประเภทเดียวกันนะครับฆ่าเชื้อแก้อักเสบเหมือนกันครับ แต่มันคนละยี่ห้อ ก็ลองหายี่ห้อ2ยี่ห้อนี้มาใช้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ